สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาเชลซีจะพบกับเอเวอร์ตัน ลิเวอร์พูลจะพบกับไบรตัน เวลาเที่ยงคืนครึ่งเบอร์ลี่จะพบกับฟูแล่ม และเวลาตีสามอาร์เซนอลจะพบกับวูลแฮมป์ตัน ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา ยี่สิบ นาฬิกาแอตเลติโกมาดริดจะพบกับบาเลนเซีย เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีเรอัลมายอร์กาจะพบเอลเช่ เวลาเที่ยงคืนครึ่งบาร์เซโลนาจะพบกับโอซาซูนาและเวลาตีสามเกตาเฟ่จะพบกับเอสปันยอน ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาโตริโนจะพบเครโมเนเซ่ เวลาเที่ยงคืนปาม่าจะพบกับลาซิโอ และเวลาตีสองสี่สิบห้าอาตาลันตาจะพบกับกายาลี ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี สาม โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะพบกับเอาบวก โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับวอล์กบวก ซังเปาลีจะพบไฮเดนไฮม์ ฮอฟเฟนไฮม์จะพบกับฮัมบูร์กและเวลาเที่ยงคืนครึ่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับ เอฟซีโคโลน ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแลนจะพบกับแบรสต์ เวลาตีหนึ่งเมตจะพบปารีสแซงต์แชร์แมง และเวลาตีสามห้านาทีปารีสเอฟซีจะพบตูลูส โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเทลสตาร์จะพบไนเมเกน เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้าโกนิงเกนจะพบวอเลนดัม เวลาตีสอง พี เอส วี เอลเฟนจะพบเฮลาเคิน และเวลาตีสามสโวจะพบฟอร์ทูน่าซิทาร์ด โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนาซิอองนาวจะพบทอนเดล่า คาซาปีอาร์จะพบกิลเวนเซนเต้ เวลาตีหนึ่งลีโออัพจะพบวิตเลกิมาไลและเวลาตีสามครึ่งสปอร์ติ้งลิสบอนจะพบ เอ วี เอฟ ฟูเตโบ โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็มีลงสนามกันอยู่ สาม คู่นะครับ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาลิวิสตันจะพบดันดีเอฟซี ดันดียูไนเต็ดจะพบมาเทเวล และเวลาตีสามฟอลเคิร์กจะพบกับฮาน โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลิเซสปอร์จะพบอียูสปอร์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเคเซลิสปอร์จะพบอารัญญาสปอร์ และเวลาเที่ยงคืนอันตันยาสปอร์จะพบกาลาตาสไล โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเซอร์เคิลบลุกจะพบเมเชเลน เวลาเที่ยงคืน สิบห้านาทีซูเต้วอลเลเกมจะพบราอัลลาลูเวีย และเวลาตีสองสี่สิบห้าอันเดอร์เลตจะพบแซงเทเดน โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาสุโขทัย เอฟซีจะพบนครราชสีมามาสด้า เอฟซี เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอุทัยธานี เอฟซีจะพบกับพีทีประจวบ เอฟซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาเชียงรายยูไนเต็ดจะพบลำพูนวอริเออร์ ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสองในวันนี้ก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาหนองบัวพิชญเอฟซีจะพบเชียงใหม่ยูไนเต็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาชัยนาทฮอร์นบิลจะพบตราด เอฟซี และเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนครศรียูไนเต็ดจะพบสงขลา เอฟ ซี ทั้ง สาม คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนอริชซิตี้จะพบเซาท์แฮมป์ตัน ออกฟอร์ดยูไนเต็ดจะพบเพสตัน สโต๊กซิตี้จะพบสวอนซี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเล็กแฮมจะพบวัตฟอร์ด โคเวนทรีจะพบบริสตอลซิตี้ เบอร์มิงแฮมจะพบชาร์ตัน พอร์ตสมัธจะพบแบล็กเบิร์นโรเวอร์ มิลวอลจะพบฮัลซิตี้ มิดเดิลสโบรจะพบควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ และเลสเตอร์ซิตี้จะพบอิปสวิชทาวน์ก็มีบางคู่ที่ทางโมโนแม็กถ่ายทอดสดด้วยนะครับ โปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาคอร์โดบาจะพบเออีบา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีสปอร์ติ้งคีคอนจะพบกรานาดา และอัลเบียโดลิดจะพบอันดอร่า เวลาเที่ยงคืนครึ่งลาซิงซันตาเดจะพบเลกาเนส และเวลาตีสามลาคอรุญญาจะพบและอัลซาซิดัดบี โปรแกรมฟุตบอลเซเรบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเวเนเซียจะพบมอนซา เรจิน่าจะพบปาโดวา สเปเซียจะพบโมเดนา ยูเวสตาเบียจะพบเอมโปลี ซุติโลอันโตจะพบบาลี เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีคาตันเซโลจะพบอาเวลิโน และเวลาตีหนึ่งครึ่งเชเซนาจะพบมันตัว และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาบิเลเฟลจะพบไกเซอร์สลอเทน มาเดบวกจะพบฮอนสไตคีน คันเซโลจะพบพาเดอร์บอล และเวลาตีสองครึ่งฮันโนเวอร์จะพบกับโบคุมนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ